อีกเพียงแค่ สี่ วันคนละครึ่งเฟสที่สอง เปิดให้ลงทะเบียน เตรียมเช็คเงื่อนไขขั้นตอน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจ เช็คเงื่อนไขกันอีกรอบ ขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองอีกรอบ เพื่อความชัวร์ก่อนลงทะเบียน สำหรับรายละเอียดมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม นับถอยหลังอีก สี่ วัน โครงการคนละครึ่งเฟสที่สองจะทำการเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าไม่เกิน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.หากนับเวลาถอยหลังตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเหลือเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นที่ทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สอง หลังจากที่คณะรัฐมนตรีครม.มีมติอนุมัติเงื่อนไขโครงการ คนละครึ่งเฟสที่สอง เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สำหรับมาตรการคนละครึ่งเฟสที่สอง จะมีรูปแบบการดำเนินการเช่นเดียวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง ที่ทางภาครัฐจะร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคน แต่มาตรการในระยะที่สองมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ สำหรับรายละเอียดคนละครึ่งเฟสที่สอง จะทำการเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะเปิดการลงทะเบียนเมื่อครบเพียงแค่ ห้า ล้านสิทธิ์เท่านั้น ตามที่กำหนดไว้ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเฟสที่สอง และได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินจำนวน สามพันห้าร้อย บาท โดยเงิน ห้าร้อย บาทนั้นเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟสที่สอง สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับรายละเอียดคนละครึ่งสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง จะได้รับเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เช่นเดียวกับผู้ที่ลงคนละครึ่งเฟสที่สอง สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง รัฐขยายเวลาการใช้สิทธิ์จากเงินคงเหลือ ทบให้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เช่นเดียวกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สอง และผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์สำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง จากการไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน หลังได้รับสิทธิ์สามารถลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสที่สองได้ สำหรับช่องทางการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เช่นเดิม สำหรับระยะเวลาการใช้สิทธิ์ คนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง จะมีระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับ คนละครึ่งเฟสที่สอง จะมีระยะเวลาในการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรนะครับ เหลือเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้น เตรียมตัวกันก่อนเนิ่นๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ หากท่านกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ท่านจะได้รับชมข่าวสารคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใครแน่นอนเลยนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ